ครับก็เสร็จแล้วนะครับในเรื่องของการฉีดลิฟต์กรอบหน้าด้วยเทคนิค ดับเบิล วี Lifting ทั้งสองข้างนะครับ หน้าของน้องสายป่านก็ดูยก V shape ขึ้นทั้งสองข้างเลยในทันทีนะครับ จะเห็นชัดเจนยิ่งกว่านี้อีกประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ แล้วก็เราฉีดฟิลเลอร์ตรงปากเพื่อให้ ปากดูฉ่ำขึ้น ดูอวบอิ่มขึ้นนะครับ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ก็อันนี้ก็คือหลังเสร็จทันทีเลยเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นว่า ปากจะดูมีมีความฉ่ำขึ้นทันทีนะครับ จะเห็นผลชัดเจนมากกว่านี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ เวลาเขาฉีดฟิลเลอร์โดยส่วนใหญ่มันจะเข้าที่จริงๆประมาณ หนึ่ง เดือน นะครับ โอเค เมื่อกี้น้องสายป่านได้ดูกระจกแล้วเนาะนะครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับ ความรู้สึกหลังทำทั้งฉีด lifting และก็ฉีดฟิลเลอร์ที่ปาก
ชอบค่ะ รู้สึกว่าถ้าสมมติมันเข้าที่กว่านี้ก็คือจะมั่นใจมากค่ะ
อืม ครับผม เรื่องการยกหน้าก็ชอบเลยใช่ไหม
ค่ะชอบค่ะเห็นผลชัด
เห็นผลชัดเจนอืม โอเค เคยฉีดลิฟต์หน้ามาก่อนไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเนาะ โอเค
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นวิธีการยกกรอบหน้าง่ายๆนะครับ ในการฉีดโบท็อกซ์ก็คืออยากเห็นผลทันทีก็มาฉีด ดับเบิล วี Lifting นะครับ โอเค แล้วก็อยากฟิลเลอร์ก็เหมือนกัน ฉีดเสร็จมันก็อวบอิ่มขึ้นทันทีนะครับ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ